ความสุขชื่นใจ น่าโมทนา ถ้าได้ยินเสียงแล้วก็มาทางนี้มาทางนี้เข้านั่งรออยู่ที่เต็นท์
ไง เออ
ระหว่างที่นั่งรอไม่รู้จะทำอะไรก็ติดผ้าป่าสักหน่อย
ฮะ ขายไม่ค่อยดีเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้แหละ
ผ้าป่ามหากุศล เงินของเราจะได้ขึ้นไปอยู่บนที่สูง
อ๋อ
มันอยู่เชิงเขาเดอะเมาน์เทน
ข้าวสารเขาขายไงนะ
มันอยู่ที่เชิงเขาเดอะเมาน์เทนมันจะขึ้นไปบนที่สูง
ข้าวสารเนาะ อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เข้าใจตามตรงกัน นะครับเข้าใจตรงกันข้าวสาร ทำบุญเลยครับ เล็กๆน้อยๆข้าวสารอาหารแห้งมีไว้บริการเดี๋ยวพระคุณท่านก็จะได้ใส่บาตร ใส่บาตรต้อนรับ สมมติว่าเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ที่เสด็จลงมาโปรดสัตว์ยังโลกมนุษย์ มนุษย์ของเราก็คือสัตว์บนโลก เรียกว่าเป็นสัตว์ประเสริฐ นะครับ มีความเข้าใจรู้จักดีรู้จักบาปรู้จักบุญรู้จักดีรู้จักชั่ว นะครับเพราะฉะนั้น ถึงเวลาทำบุญก็ทำบุญกัน ถึงเวลาทำงานก็ทำงานกัน หลากหลายอาชีพ กูว่าเดินไปเดินมาเดี๋ยวเขาเกลียดมึงล้มแน่ ถ้ามึงล้มเขาเกลียดแตกหมดกูไม่รับรอง แต่ไอ้รู้ชมเชยอ่ะ มันขยัน มันช่วยพ่อ ขยันเดี๋ยวขายได้ ซื้อข้าวเกรียบมันน่าสงสารนะ <laughs> มันมีข้าวเกรียบเขาเรียกข้าวเกรียบอะไรวะ <laughs> ข้าวเกรียบ เอามาต่อแบงค์แต่งบุญแม่คุณจ๋า สะพานบุญทอดมาผ้าป่าใหญ่ จะตั้งจิตอธิษฐานสู่วิมานใด จะมีใครบ้างหนอช่วยต่อเติม หยิบแบงค์ยี่สองยี่เรื่องจิ๊บจิ๊บ หยิบแบงค์ร้อยแบงค์50ค่อยๆเสริม ถ้าได้แบงค์พันสักใบใครหนอจะต่อเติม มาช่วยเดี๋ยวแบงค์ยี่แบงค์ร้อยแบงค์50นะครับ ทำบุญด้วยแบงค์สีเขียวมันก็เสียวหัวใจ ทำบุญด้วยแบงค์สีแดงมันก็แสลงหัวใจ ทำบุญด้วยแบงค์สีม่วงมันหมดห่วงหมดใจ ถ้าทำบุญได้แบงค์พันเราไปถึงสวรรค์ลำไร พอมันพาไป โมทนาบุญด้วยนะครับพี่ครับโมทนาบุญด้วยนะครับโอ้ ชื่นใจจุดไปแล้ว จุดไปแล้ว จุดไปแล้วพระป่าใหญ่พระป่ามหากุศล
ไม่ลงไม่รู้เป็นไงไม่ลงก็แล้ววันนี้
พระป่ามหากุศลเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ห้องน้ำเขาเอาไว้ตรงไหนแล้ว เขา ก็เอาไว้ตรง
เออ มาไม่ทันมันก็ต้องมา
โมทนาบุญด้วยครับหนูโอ้ชื่นใจชื่นใจ พาคุณหนูคุณน้องมาปิดทอง
มาถึงไหนไม่รู้เมื่อเช้าโทรไป
มาปิดผ้าป่า
กำลังมากัน
สอนให้คุณหนูคุณน้องรู้จักการทำบุญ
ทำบัตร อ๋อ
นะครับ รากฐานของตึกคืออิฐรากฐานของชีวิตคือการศึกษาเห็นไหม
บายบาย อ่า
เป็นแบบอย่างพาคุณหนูคุณน้องมาทำบุญสร้างกุศล เขาบอกว่ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตคือการศึกษา พาคุณหนูคุณน้องมาเป็นนางฟ้าบ้าง มาทำบุญใส่บาตรรอพิธีการอยู่ ระหว่างที่รอพิธีการก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เขาชี้ทางออกบอกทางบุญ มาติดผ้าป่ากันนะ ซื้อผ้าป่าแล้วมาติดผ้าป่านี่นะผ้าป่ามาตั้งไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเสียที ไม่ได้ติดผ้าป่า มาทำบุญวัดกำมะเชียรวันนี้ เหยียบย่างเข้ามายังเนื้อนาบุญวัดกำ ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้องห่วงครับ บริการข้าวสารอาหารแห้ง มีไว้บริการ จะทำบุญเข้าหนึ่งเข้าใดก็ถามเจ้าหน้าที่เขาดูก็แล้วกัน นะครับ บุญไม่ได้กำหนดราคาศรัทธาคือราคาของบุญ บุญไม่ได้กำหนดราคาศรัทธาคือราคาของบุญ นะครับ มากันแล้วมากันแล้ว เอาต่อแบงแต่งบุญ กันก่อนผู้เก็บผ้าป่ากันก่อนนะจ๊ะ เก็บผ้าป่าสักหน่อยจะเป็นยังไง ผ้าป่าตักบาตรเทโวเอาชื่นใจชื่นใจ ทำบุญด้วยแบงค์สีเขียวมันก็เขียวหัวใจ ทำบุญด้วยแบงค์สีแดงมันก็แสลงหัวใจ ทำบุญด้วยแบงค์สีม่วงมันหมดห่วงหมดใจ ถ้าทำบุญด้วยแบงค์พันแล้วก็เห็นสวรรค์ลำไร ตอนชอบพาไปเรื่อยโมทนาบุญเลยครับหนูโมทนาบุญให้ได้กุศล ให้ได้บุญได้กุศลสวรรค์ชั้นฟ้า เกิดมาชาติหน้าฉันใด จะได้ขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ภพภูมิที่ดี น่ารักน่าชื่นชมเป็นพุ่มเป็นพวง นะครับโอ้เอาชื่นใจชื่นใจ ข้าวสารไม่ต้องห่วงครับข้าวสาร มีครับด้านล่างมีข้าวสารนะครับ
ดูอะไรอะ ดูลูกนะ เดี๋ยวไปใส่ข้างล่างมาแล้ว
เรามาทำบุญรางวัลชีวิต นะครับ มีความหมายนะครับ ของขวัญโบแดงอยู่ในใจของเราตลอดไป นะครับต้องเล่นเกมให้หมดคิด ต้องเล่นเกมให้หมดคิด แบบเก่าแบบเดิม ทำบุญกันให้เต็มที่ที่บอกครับที่บอกขอบคุณครับ ทำบุญกันให้เต็มที่สร้างบารมีกันให้เต็มอิ่ม นะครับติดผ้าป่าหรือจะไม่มีข้าวสารหรือจะมาให้หลวงพ่อพระเดชพระคุณท่าน
อืม
เป่าหัวประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เอาความเป็นสิริมงคลเอาโชคเอาชัย เอาความสมบูรณ์ในการที่เหยียบย่างเข้ามายังเนื้อนาบุญวัดกำมะเชียรของเราในปีนี้ ให้ได้รับความสมบูรณ์เต็มที่ นะครับ เขาบอกว่าทำบุญให้อธิษฐานทำ ติดผ้าป่า นะครับ
เอาใส่
ติดผ้าป่ากันได้คุณหนูคุณน้องแม่ทองพันช่างยังไม่ดึกเกินการยังไม่นานเกินไป เดี๋ยวผู้ใหญ่มารุดจะเอา ปัจจัยไปติดผ้าป่า ของพระด็อกเตอร์พระมหาวันชัย 1,000 บาทประกาศโฆษณาครับ โอ้โหชื่นใจชื่นใจ อย่าเพิ่งกลับบ้านนะขึ้นมาประพรมน้ำพระพุทธมนต์จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูศรีสุตาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านนั่งอยู่นี่ ประพรมน้ำมนต์กันก่อนก่อนจะไปก็จะกลับ เข้ามา ใส่บาตรแล้วมาประพรมน้ำมนต์ได้ อ่ะไอ้เพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวรอให้ญาติโยมเขาแจกข้าวไป บาตรว่ากันเนาะ
เนาะ
ญาติโยมก็จะมาประพรมน้ำมนต์
อืม
นั่น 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 ญาติโยมรออยู่ เอาติดผ้าป่ากันบ้างติดผ้าป่ากันบ้างมาต่อแบงแต่งบุญแม่คุณจ๋า สะพานบุญทอดมาผ้าป่าใหญ่ อยากตั้งจิตอธิษฐานสู่วิมานใด จะมีใครบ้างหนอช่วยต่อเติม อีกแบงค์ยี่สองยี่เรื่องชิดชิด อีกแบงค์ร้อยแบงค์50ค่อยๆเสริม ถ้าได้แบงค์พันสักใบใครหนอจะต่อเติม มาช่วยเสริมเติมบุญอบอุ่นใจ ติดผ้าป่าแล้วก็มาปะพรมน้ำพระพุทธมนต์ที่หลวงพ่อนี่ นะครับ นะ พุทธังธัมมังเอาตังใส่ตู้บูชาครูเดี๋ยวไม่ขัง เอาตังใส่บาตร เดี๋ยวบูชาครูเดี๋ยวไม่ขังนะ ใส่บาตรเอาบาตรมาตั้งเดี๋ยวไม่ขังนะ ใส่ตู้บูชาครูเดี๋ยวไม่ขัง นะ พุทธังธัมมังสังฆังเอาตังใส่ตู้บูชาครูเดี๋ยวไม่ขัง ใช่ไหมอาจารย์ครับ เอาตังใส่ตู้บูชาครูเดี๋ยวไม่ขัง นะครับพุทธังรวยธัมมังรวยสังฆังเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำบุญวันนี้จะเป็นเศรษฐีวันข้างหน้าตาซ้ายก็จะได้เป็นฝ้าตาขวาก็จะได้เป็นฟางเป็นเส้นทางสวรรค์ บุญเป็นของขวัญรางวัลนานเกินไปมีเวลาเยอะ ไอ้นี่เอาร่วงมาด้วยว่าเฮ้ยดีเว้ย มันหลับ เฮ้ยจะให้หลดมือนะ จะให้หลดมือนะเฮ้ย มันเอาลูกเล็กๆมามันก็อยากจะให้ลูกมันทำบุญ อยากให้ลูกมันได้บุญได้กุศล แต่ระวังคุณจะหล่นมือนะ ก็ ไม่ได้เตรียมมาอย่างนี้ เดี๋ยวกรรมการเขาก็ให้ท่านเก็บ
อ่า
โชคดีโชคดีโชคดีคุณหนูคุณน้อง
ทำไรอ่ะ
นะครับก็ทองพันช่าง
เออ
โอ้ข้าวสารหมดเว้ย ข้าวสารกองไว้หมด อาหารแห้งก็ขายดีนะ เอาละ ถือว่าวันนี้มันเป็นวันที่ว่า ฝนมันนำทางมาตั้งแต่เช้า ฝนมันนำทางมาตั้งแต่เช้า มีอะไรใส่ไปเลยครับอย่าไปกับพวกกลับนะ นึกอะไรไม่ออกบอกมาติดพระมาก่อน มาให้พระเดชพระคุณท่านเป่าหัวประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อน จะได้มีโชคมีลาภเป็นสิริมงคลก่อนเข้ามา ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพระเถรานุเถระ นะครับ ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด สุพรรณบุรี นะครับ สมณศักดิ์ของท่านนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับมาเป็นองค์ประการ นะครับเจ้าอาวาสวัดกำมะเชียร ทีนี้ใครจะ อยากจะมีโชคมีลาภก็มาให้พระคุณท่าน เป่าหัวก่อนประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อน เอาใส่บาตรแล้วขึ้นมาอีกหนหนึ่ง มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูศรีสุตาคมที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ดวงไม่ดกดวงไม่ดีราศีไม่งาม หน้าตาเศร้าหมองพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมาทางนี้ นะครับดวงไม่ดีราศีไม่งามพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหน้าตาเศร้าหมองมาทางนี้ มาประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อน นะครับน้ำห้วยน้ำคลองยังเป็นรองน้ำมนต์นะ น้ำบ่อน้ำฝนสู้น้ำมนต์ได้เนี่ยน้ำชื่นใจ ชื่นใจ นะครับหรือจะไปนมัสการหลวงพ่อศรีก็ตามใจท่าน นะครับ เอาอุดหนุนแม่ค้าหน่อย อุดหนุนแม่ค้าหน่อย เขาไม่สบายเขาเดินไม่สะดวก เขาก็ทำบุญติดผ้าป่าตั้งแต่เช้าตรงนี้จำได้ ขายเข้าขายเข้า อุตส่าห์มาทำบุญติดผ้าป่าเดินไม่ถนัดช่วยซื้อเขาหน่อย ช่วยซื้อเขาหน่อยแม่ค้าคนนี้ทำบุญดี แต่ว่า มาค้าขายขาย ระบายความร้อน ขายระบายความร้อนช่วยซื้อหน่อย สงสารเขา ปลูกต้นเมตตาไว้ในใจปลูกต้นอภัยไว้เสมอ จะได้พบเจอแต่สิ่งที่ดี นะครับ สิ่งที่ร้ายท่านกลับกลายเป็นดี บ้านปลายชีวีก็ขอให้ happy มีความสุขทั่วทั่วกัน นะครับ มาที่นั่งขึ้นมารายการตรงนี้ ครับรายการบุญวันนี้ จบลงแล้ว นะครับกับผม ในนามครับประธานคณะกรรมการ ที่เป็นผู้ชี้นำออกดอกลานบุญ ของอำเภอโตพรรู้จักคน ผู้บริษัทที่เคารพ
ไอ้ตั้นเดี๋ยวหล่นเลย เออ
เป็นบุญกุศล เจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัย อายุวันนะ